หมอเมลอดีตแฟนหนุ่มฟรัง นรีกุล เปิดตัวหวานใจคนใหม่ นักแสดงสาวหน้าคุ้นจาก GMMTV เปิดตัวความรักครั้งใหม่ที่หวานฉ่ำอย่างยิ่งสำหรับหมอเมล ชยพัทร์อดีตแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวชื่อดังฟรัง นรีกุล หลังจากที่ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์รัก 7 ปีลงอย่างสวยงามเหลือไว้เพียงมิตรภาพที่ดีต่อกันล่าสุด หมอเมลได้โพสต์ภาพและข้อความหวานๆบนอินสตาแกรมส่วนตัวอวยพรวันเกิดให้กับหวานใจคนใหม่ โดยใช้แคปชั่นที่แสดงถึงความรักและความห่วงใยอย่างอบอุ่น Welcome to the 28 Y Club APL so we can heart wish you all the very best in everything now คำอวยพรที่ดูอบอุ่นและจริงใจนี้ทำให้แฟนๆต่างพากัน แสดงความยินดีและร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ ประเด็นที่ 1 ความสัมพันธ์ใหม่ของหมอเมลและหวานใจคนใหม่ หมอเมลได้แท็กไปยังหญิงสาวในภาพและเธอคนนั้น ก็คือนีร สุวรรณมาศนักแสดงสาวหน้าหวานจากสังกัด GMMTV ที่เคยแจ้งเกิดจากบทนางเอกในซีรีส์กรีดคลิงรักนะเป็ดโง่ตอนพิธีเกิลส่งรักทักทายหัวใจใหญ่ที่ลืมความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดูราบรื่น และมีความสุขภาพที่โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิด และความเข้าใจกันเป็นอย่างดีการเปิดตัว ครั้งนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับหลายคนต่างแสดงความยินดี และชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ความหวานของหมอเมล และนีรทำให้หลายคนอดที่จะอิจฉาไม่ได้และต่างก็หวังว่า ความสัมพันธ์นี้จะยืนยาวและมีความสุขไปนานๆ ประเด็นที่ 2 มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของหมอเมล หลังจากที่หมอเมลเปิดตัวหวานใจคนใหม่ ก็มีมุมมองของชาวเน็ตหลายแง่มุมบางส่วนแสดงความยินดีและชื่นชมที่หมอเมลได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากที่จบความสัมพันธ์ครั้งก่อนบางส่วนมองว่าความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นเร็วเกินไปหลังจากที่หมอเมลเพิ่งจะเลิกกับฟรังไปไม่นานและบางส่วนก็มองว่านี่อาจเป็นการโปรโมทผลงานของทั้งคู่ก็เป็นได้ เพราะนีระเองก็เป็นนักแสดง สังกัด GMMTV ซึ่งเป็นบริษัทบันเทิงที่มีชื่อเสียง และมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องมุมมองเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของความคิดเห็นในสังคมออนไลน์แต่โดยรวมแล้ว ว่าดูเหมือนว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่จะให้การยอมรับและพร้อมที่จะให้กำลังใจกับทั้งคู่ ประเด็นอื่นๆ ความสัมพันธ์ระหว่างหมอเมลและฟรัง นรีกุลแม้ว่าจะจบลงแล้ว แต่ทั้งคู่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ และความเข้าใจกันของทั้งสองฝ่าย การเปิดตัวความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการอาจเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่า ทั้งหมอเมล และนีระพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ และสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน ไม่ว่ามุมมองของชาวเน็ตจะเป็นอย่างไรความสุขของหมอเมล และนีระก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอให้ทั้งคู่มีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้าน สรุป การเปิดตัวความสัมพันธ์ของหมอเมล และนีระเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ทั้งคู่ดูมีความสุข และเข้ากันได้ดีแม้จะมีมุมมองของชาวเน็ตที่แตกต่างกันแต่ความรักของทั้งคู่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอให้ความรักครั้งนี้ยืนยาว และทำให้ทั้งคู่มีความสุขตลอดไป